Time to fall, try to live, get it up. You got one life to pop, thinking big, never small. 'Cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, 'cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if
อย่างผู้ใช้ทางเนี่ยเราเข้าใจว่า pain point ก็คืออะไรนะครับโอเครถติด ลงทางด่วนยาก ส่วนบริเวณด่านเองซึ่ง เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การจราจรติดขัดเนี่ยเราก็พยายามหาเทคโนโลยีมาช่วย ของเงินสดเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ1 transaction 1 ครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30 วินาที แต่ถ้า EMV เนี่ยตอนนี้เรา test อยู่เราทำได้อยู่ประมาณถึง 5-6 วินาทีโดยเฉลี่ยนะครับนั้นเราก็ เลย เริ่มโครงการ EMV ขึ้นมานะครับร่วมกับทางการทางพิเศษ แล้วก็ทาง ธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เปิดให้บริการเป็นทางการไปแล้วเมื่อปีที่แล้วครับ EMV เนี่ยย่อมาจาก Europay Mastercard Visa นะครับซึ่งเขาเป็นองค์กรที่ เรารู้จัก Mastercard กับ Visa ดีอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาเป็นองค์กร ที่ดูแลเรื่องระบบการชำระเงินในระดับโลกนะครับเขาก็ไปทำมาตรฐานร่วมกันนี่แหละเพราะฉะนั้นจริงๆ EMV มีมานานแล้วนะครับบัตรเครดิตที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็เป็นตามมาตรฐาน EMV ทั้งหมด นะครับแต่ว่าเขาก็เริ่มพอเทคโนโลยีมันเริ่มทำได้เขาก็เริ่มที่จะทำให้มันเกิด contactless ถ้าเราจำได้สมัยก่อนเป็น magnetic ต้องรูด ถัดมาก็เป็นชิปเอาเสียบเข้าไป ตอนนี้ก็เป็น contactless แล้วก็คือไม่ต้องสัมผัสเลย มันก็จะทำให้การ ชำระเงินเนี่ยมันรวดเร็วขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น EMV contactless เนี่ยเขาเริ่มใช้มาน่าจะเกือบ10 ปีแล้วนะครับ อย่างที่เรียนว่าเขาเริ่มเอามาใช้ในรถไฟฟ้าที่ลอนดอนเนี่ย7ปีแล้วนะครับ ส่วนของไทยเนี่ย ตอนนี้ เขาประกาศออกมาแล้ว Visa Mastercard เขาประกาศมาแล้วว่าตอนนี้บัตรเครดิตที่ออกใหม่ทั้งหมด จะเป็น EMV contactless นะครับ เพราะนั้นก็ใน 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยบัตรเครดิต 100%ในกรุงเทพในเมืองไทยเนี่ยก็จะกลายเป็น EMV contactless ทั้งหมด ซึ่ง การใช้งานก็ง่ายครับ ก็คือบัตรเครดิตก็เอาไปแตะเฉยๆเลยนะครับซึ่งในต่างประเทศเขานิยมกัน เพราะว่าเราไม่ต้องส่งบัตรเราให้กับคนอื่นไปรูด เพราะฉะนั้นผู้ขายก็จะถือเครื่องรูดบัตรเนี่ยมาแล้วเราก็แตะบัตรของเราไปเองเราก็ไม่ต้องส่งบัตรเราให้ใครเลยในระบบทางด่วนก็คือ ในตู้เงินสดเราก็จะมีเครื่องแตะบัตรไว้ให้นะครับผู้ผ่านทางผู้ใช้ทางก็มาถึงที่ด่านปุ๊บ ก็เอาบัตรของตัวเองเนี่ยไปแตะ แล้วก็รอไฟสีเขียวขึ้นไม้กั้นก็เปิดก็ไปได้ ต้องเรียนว่าเราโชคดีที่ธุรกิจเราเป็น สาธารณูปโภคพื้นฐานที่ไม่ถูก disrupt โดยเทคโนโลยีก็คือยังไงผู้คนก็ต้องการเดินทางนะครับแต่ว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีในการที่จะทำให้ สร้างประสบการณ์การเดินทางของทุกคนให้มันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามดูมาโดยตลอดก็คือทำยังไงให้ ผู้ใช้ทางหรือว่าผู้โดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยมีประสบการณ์ในการเดินทางที่ดี อย่างผู้ใช้ทางเนี่ยเราเข้าใจว่า pain point ก็คืออะไรนะครับโอเครถติด ลงทางด่วนยากโอเคอันนั้นข้างล่างเราคงแก้ได้ยากนะครับเพราะในเมืองก็มีข้อจำกัดของเขา ส่วนบริเวณด่านเองซึ่ง เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การจราจรติดขัดเนี่ยเราก็พยายามหาเทคโนโลยีมาช่วยนะครับอย่างที่ผ่านมามี Easy Pass นะครับก็ทำให้ซึ่ง Easy Pass เนี่ยเป็นระบบที่ดีมากนะครับ flow ของรถเนี่ยสูงกว่าช่องเงินสดหลายเท่านะครับน่าจะประมาณ5เท่าแต่ว่าก็เราเปิดให้บริการมาหลายปีแล้วนะครับก็ปัจจุบันเรารู้สึกว่ามัน stable แล้วการที่จะทำให้ผู้ใช้ทางหันมาใช้ Easy Pass มากขึ้นเนี่ย ตอนนี้ก็ มีมาตรการกระตุ้นต่างๆแต่ยังไม่เห็นผลมากนักนะเพราะนั้นก็อาจจะยัง มีข้อจำกัดในเรื่องอื่นๆเช่นว่า มีผู้ใช้ทางที่เป็นขาจรไหมที่เขายังไม่อยากจะมาลงทะเบียนเพื่อซื้อ Easy Pass ติดรถหรือว่า ข้อจำกัดอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ งั้นเราก็ พยายามหาวิธีหาเทคโนโลยีที่จะมาช่วยทำให้ แก้ไขปัญหาจราจรรถติดที่หน้าด่านได้ดีขึ้นของเงินสดเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ1 transaction 1 ครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ30วินาที นะครับก็ส่งไปให้พนักงานนับเงินนับทองกดปุ่มเปิดนะครับ ถ้ามีเงินทอนด้วยก็ช้ากว่านั้นอีก นะครับแต่ถ้า EMV เนี่ยตอนนี้เราเทสอยู่เราทำได้อยู่ประมาณถึง 5-6 วินาทีโดยเฉลี่ยนะครับนั้นเราก็ เลยเริ่มโครงการ EMV ขึ้นมานะครับร่วมกับทางการทางพิเศษแล้วก็ทาง ธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เปิดบริการให้บริการเป็นทางการไปแล้วเมื่อปีที่แล้วครับในส่วนของ ผู้ใช้ทางที่ใช้จริงๆเนี่ย เขาชื่นชมนะครับเพราะต้องยอมรับว่า ผลจากโควิดเนี่ยมันเร่งการเข้าสู่ สังคมที่ไร้เงินสดนะครับเพราะทุกคนตระหนักดีว่าเงินสดกลายเป็น สื่อในการแพร่เชื้ออย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นจังหวะพอดีที่เรา เริ่มให้บริการ ระบบ EMV นะครับซึ่งผู้ใช้ทางส่วนใหญ่ก็ชื่นชมนะครับชอบที่ เดี๋ยวนี้บางทีเขาก็ไม่พกเงินสดกันแล้วล่ะเพราะในชีวิตประจำวันบางทีมีแค่บัตรเครดิตกับโทรศัพท์ก็ไปได้ทุกที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างสะดวกสบายขึ้นนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ของ ยอดผู้ใช้เทียบกับ สัดส่วนการใช้เงินสดกับสัดส่วนการใช้ Easy Pass เนี่ยก็ยังไม่สูงมากนัก เราคงต้องทยอยทำโปรโมชั่นเพื่อสนับสนุนให้เกิดการใช้งานตรงนี้มากขึ้น